กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม นี่วันนี้เดี๋ยวเราเอาสุดหล่อนะฮะมาโชว์ตัว <laughs> รถสปอร์ตของ อีซูซุ มาเดี๋ยวมาฉีดยางก่อนเลยนี่มีหลายท่านถามว่าเซลต้นครับเซลต้นเอา อะไรนะครับมาฉีดยางให้กับลูกค้านี่ครับ โพลิสใช่ปะ <laughs> นะมันเป็นสเปรย์แบบเคลือบเงา มันใช้ภายในอะไรได้หมดเลยนะเครื่องยนต์เขาก็ใช้กันนะ มันเป็นแว็กครับผมแล้วก็ฉีดไปเลย นี่ ถ้าเป็นยางใหม่ๆนะคุณผู้ชมฉีดแค่รอบเดียวก็พอ เดี๋ยวรอมันขึ้นเงาเอง นะฮะเดี๋ยวรอมันขึ้นเงาเองไม่ต้องเช็ดก็ได้ นี่ ถ้ายางใหม่ๆฉีดแค่รอบเดียวพอฉีดเยอะมันเปลือง <laughs> ไม่คือฉีดเยอะมันก็หนาเปล่าๆซึ่งเดี๋ยวพอฉีดไปเวียนรอบปุ๊บเดี๋ยวมันสักพักมันจะขึ้นเองถ้ายางใหม่นะ แต่ถ้ายางเก่าก็อาจจะต้องซ้ำหน่อย นะครับเพราะว่ามันมี ความเลอะอะไรอยู่แล้วนะฮะ นี่ เป็นไงฮะ สวยไหม X Series ครับวันนี้ X Series ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมค่อยเดินไปฉีดฝั่งโน้นนะฮะเดี๋ยว รีวิวให้คุณผู้ชมดูก่อนละกันต้องบอกว่าคันนี้นะครับผมเป็นสเต็ปที่แบบว่า ไม่ยื่น นะฮะดูจากการที่ลูกค้าเลือกล้อมาแล้วไม่ยื่น นะครับเพราะลูกค้าส่งรูปมาเลยว่าแบบนี้แบบนี้แล้วมันสั่งได้พอดีมีของพอดีนะครับซึ่งต้องบอกว่าล้อแม็กเนี่ยบางทีบางจังหวะนะคุณผู้ชมเราสั่งไปแต่ว่าโรงงานเขาของขาดก็มีนะ ฮะก็มีนะไม่ใช่ว่ามีตลอดนะครับ มาครับ X Series นะฮะคุณผู้ชมปัจจุบันนะครับในตัว4ประตูแบบนี้นะฮะสีขาวราคาอยู่ 824,000 แล้วนะครับซึ่งเซลล์ต้นเนี่ยจะต้องพูดราคาในทุกคลิปเพราะว่ามีลูกค้าบางท่านเนี่ยไปดูคลิปเก่าผม แล้วโทรมาบอกว่าเอ้ยราคามันอยู่แค่นี้เองเหรอของเซลล์ต้นจริงๆแล้วไม่ใช่ตอนนี้ปรับขึ้นหมดแล้วนะฮะซึ่ง X Series นะครับเอกลักษณ์นะคุณผู้ชมอันดับแรกเลยนะครับโทนสีในการตกแต่งก็จะเป็นออกสีเทาสีดำตัดสีแดงนะครับนี่โลโก้สีแดงแล้วก็จะมีสเกิร์ตรอบคันมาให้ นะครับสเกิร์ต X Series ก็งานสวยนะครับเพราะว่าเป็นสเกิร์ตแท้จากโรงงานที่เขาดีไซน์แล้วก็เอาออกมาให้มันเข้ารูปก็คุณผู้ชมดูความเนียนของงานอะเห็นนะ มันแบบ มันเหมือนกันชนหน้าเลยที่ไม่ค่อยเห็นรอยในเรื่องของคลื่นถ้าสมมติบางทีเป็นสเกิร์ตงานข้างนอกที่ไม่ใช่งานศูนย์อะอาจจะมีแบบนั้นบ้างแต่ถ้าของแท้เนี่ยคือมันเนียนตาไปหมดแล้วก็มันแนบสนิททุกจุดและดูความคม เห็นไหมเส้นสายความคมมันต่อเนื่องกันแบบสวยงามอ่ะคือพูดง่ายๆว่าถ้าใครอยากได้รถที่ติดสเกิร์ตแล้วนะครับกัดฟันอีกนิดนึงนะครับแล้วเอา X Series นะก็จบๆเลยนะครับ สำหรับตัวล้อของคันนี้นะฮะคุณผู้ชมที่ผมบอกว่ามันไม่ยื่นนะฮะเพราะว่าลูกค้าเนี่ย ใช้แม็กของ Cosmic นะฮะคุณผู้ชมแล้วดู เนี่ย หายหมดเลย แต่อาจจะมีในบางมุมเหลื่อมๆนิดๆนิดๆนะคือผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมสำหรับแม็กนะเราพยายามหาตัวที่มันไม่ยื่นที่สุดแต่ว่าในบางมุมที่เรามองอ่ะถ้าสมมุติเรามองขนานไปกับด้านท้ายมันก็ไม่ยื่นแต่ถ้าเรามองเฉียงๆมานิดนึงมันก็อาจจะมีนิดนึงแหละนะครับคันนี้นะครับใช้แม็ก9นิ้วนะครับเป็นของคอสมิกคุณผู้ชมดูขอบตรงนี้มันบางจนแทบจะไม่เหลือแล้วนะเพราะว่าต้องการให้มันแบบว่าไม่ยื่น หรือยื่นน้อยที่สุด นะครับก็เลยต้องเอาขอบเนี้ย ให้เข้าไปกับหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าไปหมดเลยมันก็จะไม่สวยอีกมันก็ต้องมีไว้บ้างนะครับแต่แบบนี้ก็ดีไซน์ออกมาได้ลงตัวดีเลยนะครับสำหรับคอสมิกนะครับ Extreme นะครับนี่นะครับเป็นรุ่นตัวนี้ที่ลูกค้าให้เราสั่งให้ยางที่ใช้ก็ใช้เป็นเบอร์ 245/40 นะครับ 245/40 นะครับก็หนาไหมประมาณ 4 นิ้วไป เนี่ยแก้มยางประมาณนี้แล้วก็มีการโหลดจัดทรงทำสตัดปรับเกลียวนะฮะนี่ประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ1ฝ่ามือนะครับน็อตน้ำเงินครอบดินน้ำเงินแล้วก็ฝาปิดดุมตรงกลางอันนี้เราใช้เป็นของคอสมิกแท้นะครับเป็นชุดของล้อแม็กเขาที่ให้มาเลยนะครับนี่ นะครับดูด้านข้าง ดูด้านข้างเป็นไง นะครับก็ไม่ได้เตี้ยมากแต่ว่า X Series อ่ะเขามีสเกิร์ตไงตัวสเกิร์ตมันก็เลยดึงชายล่างของตัวรถลงมาทำให้ดูเหมือนต่ำนะครับแต่มันก็เข้าทรงพอดีแหละถ้าโหลดประมาณนี้ ส่วนล้อหลังนะครับก็ใช้แบบเดียวกับล้อหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นขนาดล้อหรือขนาดยาง นะครับคุณผู้ชมเหมือนกันเลยฉะนั้นโยกสลับเปลี่ยนยางถ่วงล้ออะไรพวกนี้โยกสลับล้อกันได้หมดเลยนะครับยางก็245 45เหมือนกันนะครับอ่ะดูจากมุมนี้ นะครับเห็นไหม เดี๋ยวต้นถึงบอกว่าเนี่ยถ้าดูจากมุมเนี้ยนะ มันเหมือนไม่ยื่นนะแต่พอถ่างออกมานิดนึง มันเหมือนมันจะยื่นเนี่ยก็เลยบอกว่าคือถ้าเรา เอาแบบว่าตามสายตานะมันก็ไม่ยื่นนะครับ นะ อยู่ที่มุมมองด้วยดีกว่านะครับผมตัวไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย LED นะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังมาให้ซึ่งสเกิร์ตด้านหลังนะครับก็ เป็นสไตล์เดียวกับด้านหน้ามี Kevlar มาให้ตรงนี้หน่อยนึง นะครับให้เหมือนกับด้านหน้ามันจะได้ดูเป็นชุดเดียวกัน นะครับแล้วก็ สติกเกอร์เนี่ยจะมีด้านหน้ากับด้านท้ายนะครับส่วนตรงนี้หลายๆคนถามเยอะว่าคืออะไรนะครับโลโก้ Isuzu นะครับของบริษัทของเราเป็นชื่อ dealer คิงยนต์นะครับเราก็จะติดให้ลูกค้าแบบนี้ออกไปทุกคันนะครับผมสวยไหมสติกเกอร์ก็สวยนะ <laughs> ช่วยกันโปรโมทด้วยนะครับ <laughs> นะ ตัวนี้นะครับมีกระจกไล่ฝ้ามาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 มีนะฮะติดกันสาดเรียบร้อย ติดฟิล์มเรียบร้อยจานรองมือเปิดเรียบร้อยส่วนตัวมือเปิดของ X Series เขาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดชอบโครเมียมเราจะใส่เป็นตัวครอบให้ นะฮะใส่เป็นตัวครอบให้นะครับ นี่เปิดมาดูที่ด้านในครับผมอารมณ์ของ X Series ครับคุณผู้ชมเป็นไงตัดสีแดง สไตล์สปอร์ตนะจริงๆในกล้องอ่ะสีเหมือนสดนะแต่จริงๆสีแดงในรูปจริงมันไม่ได้แดงสดนะมันจะออกแดงเข้มๆแบบออกไปทางแบบ ทึบๆนิดนึงนะฮะแล้วก็แผงประตูครับนี่ สีดำตัดสีแดงนะครับมีที่วางขวดน้ำนะครับขวด1ลิตรเลยนะสำหรับประตูด้านหลัง ด้านหน้าก็1ลิตรได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นซื้อน้ำตอนนี้คุ้มมากซื้อขวดละ10 บาทได้ขวดใหญ่วางได้ด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะครับ ตัวเบาะนี่ นะครับคุณผู้ชมเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับ X Series ซึ่ง X Series เนี่ยถ้าเป็น4ประตูเนี่ยจะไม่มี เบาะหนังนะสำหรับตัวเตี้ยนะจะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับพวงมาลัยนะครับมีตัดสีดำตัดแดงหน้าจอ7นิ้วพร้อมกล้องถอยแล้วก็ด้านในส่วนใหญ่เลยนะทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นสีดำ เห็นไหมเสาประตูเพดานหลังคานะครับเป็นสีดำทั้งหมดเลย นะก็ สวยงามในอารมณ์สปอร์ตนะครับคุณผู้ชมนี่ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจ X Series นะครับตอนนี้นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ราคา 824,000 แล้วนะฮะ นะยังไงก็รีบมาจับมาจองกัน นะครับผมเพื่อที่จะได้รถใช้ทันปีใหม่ละกันช่วงนี้เนาะ <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจอยากรู้ข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเซลล์ต้นทำคลิปรีวิวแล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ